สมัยสงครามปฏิวัติภายในประเทศ ครั้งที่ 1 การวิเคราะห์ชนชั้นต่างในสังคมจีน มีนาคม 1926 ใครเป็นศัตรูของเรา ใครเป็นมิตรของเรา ปัญหานี้เป็นปัญหาสำคัญอันดับแรกของการปฏิวัติการต่อสู้ปฏิวัติทั้งปวงของจีนในอดีต ได้รับผลน้อยเต็มทีเหตุพื้นฐานของมันก็เพราะไม่สามารถสามัคคีมิตรที่แท้จริง เพื่อโจมตีศัตรูที่แท้จริงพรรคปฏิวัติเป็นผู้นำทางของมวลชนในการปฏิวัติไม่เคยปรากฏเลยว่าเมื่อพรรคปฏิวัตินำผิดทางแล้ว การปฏิวัติจะไม่พ่ายแพ้ เพื่อให้มีความแน่ใจว่าการปฏิวัติของเราจะไม่ถูกนำไปผิดทาง และจะสำเร็จผลแน่นอน ก็ต้องใส่ใจในการสามัคคีมิตรที่แท้จริงของเราเพื่อโจมตีศัตรูที่แท้จริงของเราเมื่อเราจะจำแนกมิตรและศัตรูที่แท้จริงก็ต้องวิเคราะห์อย่างกว้างๆถึงฐานะทางเศรษฐกิจ และท่าทีที่มีต่อการปฏิวัติของชนชั้นต่างๆในสังคมจีน สภาพของชนชั้นต่างๆในสังคมจีนเป็นอย่างไร ชนชั้นเจ้าที่ดินและชนชั้นนายหน้าในประเทศจีน ซึ่งเป็นกึ่งเมืองขึ้นและเศรษฐกิจล้าหลังนี้ชนชั้นเจ้าที่ดินและชนชั้นนายหน้าล้วนเป็นบริวารของชนชั้นนายทุนสากลทั้งสิ้น การดำรงอยู่และการคลี่คลายขยายตัวของชนชั้นนี้ขึ้นอยู่กับจักรพรรดินิยม ชนชั้นเหล่านี้เป็นตัวแทนความสัมพันธ์การผลิตที่ล้าหลังที่สุด และปฏิกิริยาที่สุดของจีนขัดขวางการพัฒนาของพลังการผลิตของจีนพวกเขากับจุดมุ่งหมายของการปฏิวัติของจีนเข้ากันไม่ได้อย่างสิ้นเชิง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชนชั้นเจ้าที่ดินใหญ่และชนชั้นนายหน้าใหญ่ได้ยืนอยู่กับฝ่ายจักรพรรดินิยมตลอดมาเป็นพวกปฏิปักษ์ปฏิวัติอย่างที่สุด ตัวแทนการเมืองของพวกนี้คือพวกรัฐนิยม และฝ่ายขวาของก๊กมินตั๋ง ชนชั้นนายทุนกลางชนชั้นนี้เป็นตัวแทนความสัมพันธ์การผลิตทุนนิยมในเมือง และในชนบทของจีนชนชั้นนายทุนกลางหมายถึงชนชั้นนายทุนชาติเป็นสำคัญ ท่าทีของพวกเขาที่มีต่อการปฏิวัติของจีนนั้น ขัดแย้งอยู่ในตัวคือเมื่อพวกเขารู้สึกเดือดร้อน เพราะถูกทุนต่างประเทศโจมตี และถูกขุนศึกกดขี่ก็ต้องการปฏิวัติทั้งเห็นด้วยกับการเคลื่อนไหวปฏิวัติที่คัดค้านจักรพรรดินิยม และคัดค้านขุนศึก แต่ครั้นภายในประเทศการปฏิวัติได้มีชนชั้นกรรมาชีพ ในประเทศของตนเข้าร่วมอย่างกล้าหาญดุเดือด และภายนอกประเทศมีชนชั้นกรรมาชีพสากล ช่วยเหลืออย่างเอาจริงเอาจังจันพวกเขารู้สึกว่าความปรารถนาที่จะให้ชนชั้นของตนพัฒนาไปสู่ฐานะชนชั้นนายทุนใหญ่นั้น ถูกฉุกคามเสียแล้ว พวกเขาก็ระแวงสงสัยการปฏิวัติ ความคิดเห็นทางการเมืองของพวกเขาคือทำให้รัฐที่ปกครองโดยชนชั้นนายทุนชาติแต่ชนชั้นเดียวปรากฏเป็นจริงขึ้นมีคนคนหนึ่งเรียกตัวเองว่า สาวกแท้ของได้จี้เถาได้แสดงความเห็นในหนังสือพิมพ์ เฉินเป้า ในปักกิ่งว่าจงยกมือซ้ายของท่านขึ้นโค่นจักรพรรดินิยม และยกมือขวาของท่านขึ้นโค่นพรรคคอมมิวนิสต์ คำพูดสองประโยคนี้ได้บรรยายให้เห็นภาวะอันขัดแย้งและพรั่นพรึงกระวนกระวายของชนชั้นนี้พวกเขาคัดค้านการใช้ทฤษฎีการต่อสู้ทางชนชั้นไปอธิบายลัทธิประชาชีพของก๊กมินตั้งพวกเขาคัดค้านการที่กักมินตั้งรวมกับรัสเซียและรับเอาคอมมิวนิสต์กับพวกฝ่ายซ้ายเข้าไปอยู่ในพรรคกักมินตั้งแต่ความมุ่งหมายของชนชั้นนี้ที่จะทำให้รัฐที่ปกครองโดยชนชั้นนายทุนชาติปรากฏเป็นจริงขึ้นนั้นไม่มีทางจะเป็นไปได้เลยเพราะว่าสถานการณ์ของโลกในปัจจุบันเป็นสถานการณ์ที่พลังใหญ่ทั้งสองคือพลังปฏิวัติกับพลังปฏิปักษ์ปฏิวัติทำการต่อสู้กันเห็นครั้งสุดท้าย พลังใหญ่ทั้งสองนี้ได้ชูธงผืนใหญ่สองผืนขึ้นผืนหนึ่งเป็นธงปฏิวัติสีแดงซึ่งสากลที่ชูอยู่ซึ่งเรียกร้องให้ชนชั้นที่ถูกกดขี่ทั้งมวลทั่วโลกรวมพลภายใต้ธงของตนอีกผืนหนึ่งเป็นธงปฏิปักษ์ปฏิวัติสีขาวซึ่งสันนิบาตชาติชูอยู่ซึ่งเรียกร้องให้พวกปฏิปักษ์ปฏิวัติทั้งมวลทั่วโลกรวมพลภายใต้ธงของตนชนชั้นที่อยู่กลางนั้นจะต้องแยกตัวในเร็ววันอย่างแน่นอนบ้างก็จะไปทางซ้ายเข้ากับฝ่ายปฏิวัติบ้างก็จะไปทางขวาเข้ากับฝ่ายปฏิปักษ์ปฏิวัติไม่มีที่ทางสำหรับให้พวกเขาเป็นอิสระได้ ดังนั้นความคิดของชนชั้นนายทุนกลางของจีนที่จะดำเนินการปฏิวัติอย่างเป็นอิสระโดยถือชนชั้นของตนเป็นองค์ประกอบหลักนั้นจึงเป็นเพียงความเพ้อฝันเท่านั้นเอง ชนชั้นนายทุนน้อยชนชั้นกึ่งกรรมาชีพ ชนชั้นนายทุนน้อยเช่นชาวนาที่มีนาทำเองเจ้าของหัตถกรรมชั้นชนปัญญาชนน้อย นักเรียนนักศึกษาครูโรงเรียนประถม และมัธยมข้าราชการชั้นผู้น้อยเสมียนพนักงานชั้นผู้น้อยทนายความเล็กๆและพ่อค้าเล็กๆเป็นต้น ล้วนแต่อยู่ในประเภทนี้ทั้งนั้นชนชั้นนี้เราจะต้องให้ความสนใจอย่างมาก ทั้งในด้านจำนวนคนและในด้านลักษณะชนชั้น เศรษฐกิจซึ่งประกอบโดยชาวนาที่มีนาทำเองและเจ้าของหัตถกรรมนั้นล้วนเป็นเศรษฐกิจการผลิตขนาดย่อมชั้นชนต่างๆในชนชั้นนายทุนน้อยนี้แม้จะอยู่ในฐานะเศรษฐกิจชนชั้นนายทุนน้อยด้วยกัน แต่ยังแยกออกเป็น3ส่วนที่ต่างกัน ส่วนที่1ได้แก่พวกที่เหลือกินเหลือใช้กล่าวคือรายได้ของพวกเขาซึ่งได้มาจากการใช้แรงกายหรือแรงสมองนั้นนอกจากจับจ่ายใช้สอยเองแล้วยังมีเหลือทุกปี คนจำพวกนี้มีความอยากร่ำรวยอย่างแรงกล้าและขยันเซ่นไหว้ขุนพลเจ้ากรุงที่สุดถึงแม้จะไม่ได้เพ้อฝันที่จะร่ำรวยอย่างใหญ่โตแต่ก็คิดที่จะปืนป่ายขึ้นไปสู่ฐานะชนชั้นนายทุนกลางอยู่เสมอ พวกนี้พอแลเห็นพวกเศรษฐีขนาดย่อมที่มีคนนับหน้าถือตาก็มักน้ำลายไหลยืดตั้งศอกคนชนิดนี้ขี้ขลาดกลัวขุนนางและก็กลัวการปฏิวัติอยู่บ้าง เนื่องจากฐานะทางเศรษฐกิจของพวกนี้ก่อนข้างจะใกล้เคียงกับชนชั้นนายทุนกลาง ฉะนั้นพวกเขาจึงค่อนข้างจะเชื่อคำโฆษณาของชนชั้นนายทุนกลาง และมีท่าทีระแวงสงสัย การปฏิบัติคนส่วนนี้เป็นส่วนน้อยในชนชั้นนายทุนน้อย และเป็นปีกขวาของชนชั้นนายทุนน้อย ส่วนที่สองได้แก่พวกที่พอจะเลี้ยงตัวได้ในทางเศรษฐกิจคนส่วนนี้ เมื่อเปรียบกับคนส่วนแรกแล้วก็แตกต่างกันมาก พวกเขาก็อยากร่ำรวยเหมือนกันแต่ขุนพลเจ้ากรุงไม่ขอให้พวกเขาร่ำรวยสักทียิ่งกว่านั้น เนื่องจากการกดขี่และขูดรีดของจักรพรรดินิยมขุนศึก เจ้าที่ดินศักดินาและชนชั้นนายทุนในหน้าใหญ่ ในระหว่างไม่กี่ปีมานี้พวกเขาจึงรู้สึกว่าโลกสมัยนี้ไม่ใช่โลก สมัยก่อนเสียแล้ว พวกเขารู้สึกว่าทุกวันนี้ถ้าเพียงแต่ใช้แรงงานเท่าเมื่อก่อน ก็จะไม่สามารถประทังชีวิตอยู่ได้ ต้องเพิ่มเวลาทำงานตื่นแต่เช้าเลิกงานดึกทุกวัน และทวีความเอาใจใส่ในงานอาชีพขึ้น จึงจะสามารถประทังชีวิตได้พวกเขาชักด่าคนบ้างแล้วฆ่าพวกฝรั่งว่า ไอ้ผีหาฝรั่ง ด่าพวกขุนศึกว่า ไอ้ผู้บัญชาการปล้นทรัพย์ฆ่าพวกเจ้าถิ่นและผู้ดีเลวร้ายว่า ไอ้เศรษฐีใจเหี้ยมสำหรับการเคลื่อนไหวคัดค้านจักรพรรดินิยมคัดค้านขุนศึกนั้น พวกนี้เพียงแต่สงสัยว่าจะทำสำเร็จหรือ เหตุผลก็คือพวกฝรั่งกับขุนศึกนั้นมีกำลังหนุนหลังเข้มแข็งใหญ่โตออกอย่างนั้น จึงคิดหน้าคิดหลังไม่ยอมเข้าร่วมง่ายๆ และวางตนเป็นกลางแต่ก็ไม่คัดค้านนก หาราปฏิวัติช่างเด็ดขาดคนส่วนนี้มีจำนวนมากราวครึ่งหนึ่งของชนชั้นนายทุนน้อย ส่วนที่สามได้แก่พวกที่มีชีวิตความเป็นอยู่ทรุดต่ำลงคนส่วนนี้มีไม่น้อยที่เดิมที่เห็นจะเป็นพวกที่เรียกกันว่าค่อนข้างมั่งคั่งแล้ว ค่อยๆเปลี่ยนเป็นพอจะประคับประคองตนอยู่ได้ค่อยๆเปลี่ยนเป็นมีชีวิตความเป็นอยู่ทรุดต่ำลงงบบัญชีสิ้นปีทีไรพวกเขาเป็นตกใจทุกทีร้องว่า ว้าขาดดุลอีกแล้ว เนื่องจากคนชนิดนี้แต่ก่อนมีชีวิตความเป็นอยู่ดีต่อมา ค่อยๆทรุดต่ำลงทุกปีปีหนี้สินค่อยๆเพิ่มขึ้นชีวิตความเป็นอยู่ค่อยๆคับแค้นลง คิดถึงอนาคตแล้วก็ตัวสั่นทั้งๆที่ไม่หนาว พวกนี้ทุกทางใจมีมาก เพราะพวกเขามีการเปรียบเทียบอดีตกับปัจจุบัน ซึ่งแตกต่างกันอย่างกลับหน้ามือเป็นหลังมือ พวกนี้ออกจะมีความสำคัญในการเคลื่อนไหวปฏิบัติ เป็นมวลชนที่มีจำนวนคนไม่น้อย และเป็นปีกซ้ายของชนชั้นนายทุนน้อย ชนชั้นนายทุนน้อยสามส่วนที่ได้กล่าวมานี้ ในยามปกติแต่ละพวกมีท่าที่ต่อการปฏิวัติไม่เหมือนกัน แต่เมื่อถึงเวลาสงครามคือในขณะที่กระแสการปฏิวัติขึ้นสูงจนพอที่จะเห็นแสงเงินแสงทองแห่งชัยชนะได้นั้น ไม่เพียงแต่ฝ่ายซ้ายของชนชั้นนายทุนน้อยเท่านั้นที่เข้าร่วมการปฏิวัติฝ่ายกลางก็อาจจะเข้าร่วมการปฏิวัติด้วยแม้กระทั่งพวกฝ่ายขวาเมื่อถูกกระหน่ำจากกระแสสูงการปฏิวัติของชนชั้นกรรมาชีพ และของพวกฝ่ายซ้ายชนชั้นนายทุนน้อยก็จำต้องคล้อยตาม การปฏิวัติเมื่อเราดูจากประสบการณ์การเคลื่อนไหว 30 พฤษภาคมปี 1925 และการเคลื่อนไหวชาวนาในที่ต่างๆแล้ว ก็จะเห็นได้ว่าข้อวินิจฉัยนี้ไม่ผิด ชนชั้นกึ่งกรรมาชีพที่เรียกว่าชนชั้นกึ่งกรรมาชีพในที่นี้ประกอบด้วย บุคคลสองชนิดคือ 1. ส่วนใหญ่ที่สุดของชาวนากึ่งมีนาทำเอง ชาวนา จน หัตถกรน้อย พนักงานร้านค้า 2. พวกค้าขายเล็กๆ น้อย ไม้ยมกส่วนใหญ่ที่สุดของชาวนากึ่งมีนาทำเอง และชาวนาจนเป็นมวลชนที่มีจำนวนมหึมา ในชนบทที่ว่าปัญหาชาวนานั้นหมายถึงปัญหาของคนพวกนี้เป็นสำคัญเศรษฐกิจ ซึ่งประกอบโดยชาวนากึ่งมีนาทำเองชาวนาจนและหัตถกรน้อยนั้นล้วนเป็นเศรษฐกิจการผลิตขนาดย่อมที่ยิ่งเล็กลงไปอีกส่วนใหญ่ที่สุดของชาวนากึ่งมีนาทำเองและชาวนาจน แม้ว่าจะอยู่ในชนชั้นกึ่งกรรมาชีพด้วยกันแต่ภาวะเศรษฐกิจของพวกเขายังแบ่งซอยลงไปได้อีกเป็น3ขั้นคือสูงกลางต่ำ ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวนากึ่งมีนาทำเองลำบากกว่าของชาวนาที่มีนาทำเอง เพราะมีอาหารไม่พอกินราวครึ่งหนึ่งทุกปีต้องเช่านาเขาทำหรือขายแรงงานส่วนหนึ่งหรือค้าขายเล็กๆน้อยๆเพื่อหารายได้มาจุนเจือระหว่างปลายฤดูใบไม้ผลิกับต้นฤดูร้อน ซึ่งข้าวในนายังไม่ทันสุกข้าวเก่าก็หมด พวกเขาต้องกู้หนี้ยืมสินคนอื่น โดยเสียดอกเบี้ยสูงซื้อข้าวคนอื่นในราคาแพง เมื่อเทียบกับชาวนาที่มีนาทำเอง ซึ่งไม่ต้องง้อคนอื่นแล้วสภาพของพวกเขาย่อมลำบากกว่าเป็นธรรมดาแต่ก็ยังดีกว่าชาวนาจนเพราะชาวนาจนไม่มีที่ดิน ทำนาปีหนึ่งหนึ่งได้เพียงครึ่งหนึ่งหรือไม่ถึงครึ่งของผลเก็บเกี่ยวทั้งหมด ส่วนชาวนากึ่งมีนาทำเองนั้นแม้จะได้รับผลเก็บเกี่ยวเพียงครึ่งหนึ่งหรือไม่ถึงครึ่งจากที่ดินที่เขาเช่ามา แต่ก็ได้รับผลเก็บเกี่ยวทั้งหมดจากที่ดินของตนเอง ฉะนั้นลักษณะปฏิวัติของชาวนากึ่งมีนาทำเอง จึงดีกว่าชาวนาที่มีนาทำเองแต่ก็ต้อยกว่าชาวนาจนชาวนาจนคือลูกนาในชนบท พวกเขาถูกเจ้าที่ดินขูดรีด ฐานะทางเศรษฐกิจของพวกเขาแยกได้เป็นสองส่วนชาวนาจนส่วนหนึ่งมีเครื่องมือทำนาค่อนข้างครบบริบูรณ์ และมีเงินทุนอยู่พอสมควร ชาวนาชนิดนี้แต่ละปีได้รับผลจากการทำงานของตนครึ่งหนึ่ง ส่วนที่ยังขาดนั้นก็ปลูกพืชธัญญาหารเบ็ดเตล็ดหากุ้งหาปลาเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ หรือขายแรงงานส่วนหนึ่งให้พอประทังชีวิตไปได้คิดแต่ว่าให้รอดไปปีหนึ่งหนึ่ง ท่ามกลางความฝืดเคืองแร้นแค้นดังนั้นชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาจึงลำบากกว่าชาวนากึ่งมีนาทำเองแต่ก็ยังดีกว่าชาวนาจนอีกส่วนหนึ่งลักษณะปฏิวัติของพวกเขาจึงดีกว่าชาวนากึ่งมีนาทำเองแต่สู้ชาวนาจนอีกส่วนหนึ่งไม่ได้ที่ว่าชาวนาจนอีก ส่วนหนึ่งนั้นคือชาวนาจนที่มีเครื่องมือทำนาไม่พอและก็ไม่มีเงินทุนปุ๋ยก็ไม่พอที่ดิน ก็เก็บเกี่ยวได้ผลน้อยเมื่อส่งค่าเช่าแล้วก็เหลือไม่เท่าไรยิ่งจำเป็นต้องขายแรงงานส่วนหนึ่งในยามข้าวยากหมากแพงก็ต้องเที่ยววอนขอความกรุณาจากญาติมิตร ยืมข้าวมาได้เพียงทนานสองทนานถังสองถังพอประทังไปได้สัก3 วัน 5 วันหนี้สิน ท่วมตัวเหมือนวัวเทียมแอกพวกเขาเป็นผู้ยากเข็ญที่สุด ในหมู่ชาวนา และการรับการโฆษณาทางปฏิวัติได้ง่ายที่สุดการที่เรียกพวกหัตถกรน้อยว่าเป็นชนชั้นกึ่งกรรมาชีพนั้นก็เนื่องจากว่าแม้พวกเขาจะมีปัจจัยการผลิตง่ายๆเป็นของตนเองทั้งเป็นอาชีพอิสระชนิดหนึ่งแต่พวกเขาก็ถูกบีบบังคับให้ต้องขายแรงงานส่วนหนึ่งอยู่เสมอฐานะทางเศรษฐกิจของพวกเขาก็คล้ายกับของชาวนาจนในชนบทอยู่บ้าง เนื่องจากพวกเขามีภาระหนักทางครอบครัวค่าแรงกับค่าครองชีพไม่สอ มกันมักถูกความยากจนบีบคั้นและมีความหวั่นกลัวต่อการว่างงานอยู่เสมอโดยส่วนใหญ่แล้ว จึงเหมือนกับชาวนาจนพนักงานร้านค้าคือลูกจ้างตามร้านค้าอาศัยเงินเดือนที่มีจำนวนน้อยเลี้ยงครอบครัวข้าวของแพงขึ้นทุกปีแต่มักจะต้องหลายๆปีจึงจะขึ้นเงินเดือนสักครั้งถ้าสบโอกาสได้คุยกับพวกนี้อย่างเปิดอกแล้วก็จะได้ยินเสียงปรับทุกอย่างไม่ขาด พวกเขามีฐานะพอๆกันกับชาวนาจนและหัตถกรน้อย และรับการโฆษณาทางปฏิวัติได้ง่ายอย่างยิ่งพวกค้าขายเล็กๆน้อยๆไม่ว่าหาบเร่หรือแผงลอยซึ่งรวมความว่ามีทุนรอนน้อยกำไรน้อยไม่พอกินพอใช้นั้นฐานะของพวกเขาพอๆกันกับชาวนาจนและความต้องการปฏิวัติเพื่อเปลี่ยนแปลงภาวะที่กำลังเป็นอยู่เสียใหม่นั้นก็เช่นเดียวกับชาวนาจน